สวัสดีค่ะ MLGBT 29 เบียร์ กัญชนุช วีระสกุล Managing Director ค่ะ บริษัทไทโคทรานสปอร์เทชันและกลุ่มบริษัทในเครือ Amazing Group ดูแลในส่วนงานบริหารบุคลากรภายใน และก็การออกแบบวางแผนโครงสร้างกลยุทธ์ทางด้านการตลาดรวมถึงกลุ่มบริษัทพันธกิจในเครือของ Amazing Group Based in พัทยาทั้งหมดค่ะ เพราะทุกวินาทีของชีวิตไม่เคยมีคำว่าง่าย กว่าจะมีพื้นที่ยืนในสังคมทุกวันนี้ ต้องหอบร่างกายและจิตใจ เดินฝ่าสายตาที่ดูถูก คำพูดที่ถากถาง การกระทำที่เหยียดหยามศักดิ์และสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ ที่ถูกริดรอน การถูกเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม จากอคติทางความคิดของสังคม จากค่านิยมผิดๆที่เกี่ยวกับคำว่าเพศ อะไรคือความหมายที่แท้จริงของคำว่าเพศ อะไรคือตัวกำหนดขีดความสามารถและศักยภาพจากเพศ และอะไรคือตัวชี้วัดความเหมาะสมและบริบทในสังคมไทยจากเพศสภาพ อยากให้ทุกคนได้เปิดใจ เปิดโอกาสให้กลุ่ม LGBT ได้แสดงความรู้ ความสามารถ และศักยภาพในตัวของพวกเขาอย่างเต็มที่ และคุณจะเข้าใจประโยคที่ว่า ไม่สำคัญว่าแมวจะสีอะไร ขอให้จับหนูได้เป็นพอ ซึ่งตรงนี้นั้นหมายถึง คนจะเป็นใครไม่สำคัญ ขอให้ทำหน้าที่ของตนเองได้ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอและในวันนี้ วันที่เบียร์ได้มีที่ยืน ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมในสังคม ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูงของเบียร์ แต่มันน่าจะภูมิใจมากขึ้นไปอีก หากเบียร์ได้มีโอกาสส่งมอบต่อโอกาสดีๆที่เบียร์ได้รับ ให้แก่กลุ่มน้องๆ LGBT อย่างสมบูรณ์ Believe in yourself. Don't give up. The sky is the limit. Let's go on. Show your real performance and identity. That's the way to catching your dreams and make it come true. Trust in yourself. You can do it.